เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน ตรงแยกที่จะเข้าโครงการ4นะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับเป็นหญิงทั้งคู่ เป็นรถจักรยานยนต์ชนกันนะ